เนี่ยเสียงพี่เป่า เราทำเสียงหล่อทำเสียงหล่อ
สุดยอดเลยนะคะกับ
นะฮะ
เพลงใหม่ของเขาเพลงแรกในชีวิตด้วยของเอมนะคะชื่อเพลงว่า
เปิดใจไม่เปิดตัวค่ะ
อ่า
เดี๋ยวจะได้คุย ได้ รู้สึกดีที่มีเธอแล้วใช่ไหมเพลงเนี่ยเพลงจำได้
เดี๋ยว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 
อะไรอะไรวะ
ลองซ้อมใต้ผ้าห่มก่อนไหมเราฮะ ฮะ
อย่าไปพูดดิเพลงเก่า เพลงใต้ผ้าห่มนี้ความพยายามสูงมากนะคะ
ครับผม
อยู่ในเกลือนะคะ
พูดถึงน้องกันดีกว่านะครับ
มาเดี๋ยวพูดคุยกับน้องดีกว่า
นี่ไม่ได้แค่มาคนเดียวครับเพราะว่าถ้ามากับแจ็คไรเดอร์ต้องมาเป็นขยง
ใช่
นะฮะ
ต้องมาเป็นหม้อสุกี้
ถูกต้องครับชวนเขามาลงให้ไอ้บ้าชวนเขามาพูดคุยดีกว่านะครับน้องน้ำน้องจักรจัน
มุกเดียวนี่แล้วก็เบล มามาค่ะ สวัสดีครับโอ้ยวางลูก สวัสดีค่ะวางลูก
เชิญเลยครับเชิญเลย
อ่า จัดตำแหน่งได้อย่างลงตัวจริงไหม จัดได้อย่างลงตัวจริงไหม รู้ว่าหวังแค่นี้แหละ
เชิญทุกท่านนั่งประจำที่เลยนะฮะ
นั่งเลย แต่ อ่ะนั่งก่อนนั่งก่อนโอเค
คุณซานีครับ
อะไรคะ
คุณบอกเลยคุณชอบคนไหน คุณบอกเลยคุณชอบคนไหน
ถ้าพูด ถ้าพูดเผื่อๆนะเผื่อได้ก็ได้หมด
เฮ้ยไม่เอาต้องเลือกคนเดียวนี้
ถ้าเลือกคนเดียวเนี่ยก็ต้องเลือกเอ่อรุ่นน้อง
ฮะ
ที่ดำเนินรอยตามกันมา
ฮะ
นั่นก็คือ น้องเอม
คุณเลือกเอม
ครับผม
อ่าน้ำว่างแล้ววันนี้
จ๊ะ จ๊ะ เอาส่งน้องคืน
ฮะ
ส่งน้องคืน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แกแกไม่เหมาะกับน้องเหมาะกับฉันมานี่
เอาละ
ส่งคืนส่งคืน
นี่นี่ทำไมไปกับเขาได้กันหมดเลย
ต่อว่า ต่อว่า
น้ำบอกน้ำบอกเขาดึงไปแล้วก็ไปแก เพลิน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 
นี่ฝั่งแก๊งสาวๆครับ
ใช่แต่ยังไม่พอ
ฮะ
คุณมีแค่นี้เหรอ
มีแค่นี้ครับ มีแค่นี้ครับ
ฉันขอเชิญกลุ่มหนุ่มๆของเราบ้างดีกว่านะคะแม็กภูมิคิวปอนปูนเม
นี่นี่
เชิญเลยครับ เชิญเลยครับผมคนนี้หน้าก่อนไปให้สะดุดเหลือเกินนะฮะ อ่าน้องๆมากันครบแล้วนะคะขอเสียงกรี๊ดให้กับ
นะฮะ
เอ เอฟ สิบเอ็ด ไปเลย
มาอยู่ตรงนี้ครบถ้วนครับเดี๋ยวให้แต่ละคนได้มีโอกาสแนะนำตัวเองก่อนดีกว่าครับเริ่มจากฝ่ายหญิงครับผม
ได้เลยค่ะ มา
อ่า
ใครก่อนใครก่อนเอาเอาฝั่งเอาฝั่งนู้นก่อนก็ได้ค่ะ
อ่าเริ่มจากฝั่งเราก่อนเลย
สวัสดีค่ะ
ครับ
หมวยลี่นะคะ
เอ๊ น้องหมวยลี่นะครับผมอ่ะต่อไปจ้ะลูก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเอมค่ะ สวัสดีค่ะน้ำค่ะ
สวัสดีค่ะ มุกค่ะ
เอาให้โอกาสเวด้วย
สวัสดีค่ะ เวค่ะ
ข้างหลังหนุ่มๆหนุ่มๆเริ่มที่ไหนก่อน
หนุ่มๆสองอาหนุ่มๆอ่า
เริ่มที่ข้างพี่ก่อนก็ได้
ครับ สวัสดีครับ ปูนครับ สวัสดีครับ คิวครับ
สวัสดีครับ แม็กครับผม
ครับขอบคุณแทนแม็กด้วยครับผม
อ่า
สวัสดีครับเอมเอ้ยโทษครับ โทษทีอยู่อยู่ใกล้ครับอยู่ใกล้ภูมิครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับปอนครับ
และคนสุดท้ายนะครับสวัสดีครับผมเมย์ครับผม
สวัสดีครับผมแจ็คไมเนอร์ครับผม
อยู่ส่วนไหนของบ้านวะ
อ่า อยู่ตรงข้ามประตูโอเค
อ้าวน้องๆมากันครบแบบนี้แล้ว ถามความรู้สึกหน่อยดีกว่านะคะว่าเอาตั้งแต่อยู่ในบ้านเลยไหมย้อนกลับไปในบ้านเลยนะคะ
ครับผม ย้อนกลับไปในบ้านนิดนึง อืม
ถามว่า รู้สึกยังไงตอนอยู่ในบ้านเรียนหนักไหมอะไรยากที่สุด
เออ
ใครดีใครดี
อะไรยากที่สุดหนักที่สุด
อ่าแม็กครับผม
ครับก็ก็หนักเป็นบางวีคครับผมบางวันครับผมหนักเป็นแบบหย่อมๆครับก็
อืม
หย่อม
เดี๋ยวเดี๋ยวหนักเป็นเกลื่อนใช่เป็นหย่อมหย่อม
ไม่คือแบบมันจะมีแล้วแต่ว่าวีคนั้นเจออะไรเนี่ยบางทีเราถนัดไม่ถนัดตรงไหนครับถ้าเป็น
อ่า อ่า
week dance ก็จะหนักหน่อยสำหรับผมแล้วก็
อ่า
คิวนะ
อ่า
เอา เอาผมคนเดียวเหรอก็หนักครับแล้วก็สนุกดีแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่เรียนมามันได้ครับเวลา
คน ค่ะ ได้ใช้จริงๆอืม
ใช่
อันนั้นคงเป็นเรื่องเรื่องเต้น
ครับ
ที่หนักหน่อยมีคนอื่นหนักเรื่องหนักใจเรื่องอื่นไหมฮะ
ครับผม
อ่า
สำหรับปอนนะครับก็เป็นเรื่องการร้องเพลงครับ
เออ
อ่า
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใช่ครับ อะไรครับ
True Academy Fantasia ประกวดคนร้องเพลงจะหนักใจเรื่องร้องเพลงเลยเหรอ
ไม่ตอนขึ้นตอนขึ้นตอนท่อนแรกอะพี่ผมชอบร้องเพี้ยนครับ
อ๋อ
อ๋อตื่นเต้นตื่นเต้น
ตอนนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
ตอนนี้ดีขึ้นตอนนี้ดีขึ้น
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีเพลงนะครับที่จะร้องเพี้ยนแล้วนะครับทุกเพลงซ้อมมาอย่างดี
พี่แจ็ค
มีครับผม
เอาฝ่ายหญิงมากดีกว่าฝ่ายหญิงใครคะ
อ่า
อาโมกตัวแทนนะลูก
ก็ตอนที่อยู่ในบ้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สนุกค่ะ
มีอะไรยากไหมลูก
ก็มีเรื่องอ่าร้องนิดหน่อยค่ะอาจจะ
ค่ะ อืม
เป็นเพราะเราไม่สบายอะไรอย่างนี้ด้วยแต่ว่ารวมๆก็ทำได้ค่ะ
อืม
นี่รวมๆก็ทำได้ค่ะ
อืม มีใครแบบรู้สึกแบบกดดันไหมแบบมาอยู่รวมกันแล้วมีใครมีแฟนคลับดูตลอดอะไรอย่างเงี้ยมีใครกดดันไหมตอนอยู่ในบ้าน
อืม
อืม จะกดดันไหม
ไม่ไม่ได้กดดันเรื่องแฟนคลับอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
กดดันกันเอง
อืม อืม
พี่แจ๊คอาจจะไม่เข้าใจแต่ฉันเป็นคนที่ดูฉันรู้มันเกิดอะไร พี่เข้าใจพี่เข้าใจ
ไม่ไม่จริงๆแล้วคือมันมันอยู่ในบ้านสี่เหลี่ยมแคบๆเป็นเดือนอะพี่มันแบบ
อืม
มันก็มีหดหู่บ้างแล้วก็มีอะไรที่เรา
เออ ดู
โอ้โห มีกดดันบ้างเนาะ
ไม่ ก็ต้องมีคือสิ่งที่เราภารกิจที่เราจะต้องทำในแต่ละวีเราก็ต้องต้องทำให้ดีต้องทำให้ดีต้องทำให้ดีแล้วก็ต้องลุ้นอีกว่าจะมีใครออกไหมเราจะออกอีกหรือเปล่ามันมันก็เลยแบบทุกอย่างมันเลยดูแบบ
เออ อืม เออเออนี่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กดดันไปหมดเลยอ่าได้
อืม พูดถึงความกดดันกันไปแล้วพี่แจ๊คคราวนี้อยากรู้บ้างว่าถ้าพูดถึงความประทับใจล่ะ
อืม
อะไรที่แบบเรารู้สึกว่าเราประทับใจที่สุดเอาทั้งสิบสองคนเลยดีกว่า
ทุกวีคอ่ะทุกวีคเลือกได้เลย
เออ เลือกได้เลยว่าเราประทับใจอะไรที่สุดตั้งแต่ตอนที่เราอยู่ในบ้านคะ
อืม อืม
ได้เลยค่ะเวเริ่มเลยลูกอ่ะ
ค่ะ หนูประทับใจ เพื่อนๆ แล้วก็คุณครูเทรนเนอร์ทุกคนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ประทับใจที่สุดคือครั้งแรกที่ขึ้นบนเวทีแล้วไปร้องเพลง Academy
นี
อ่ืม
ตอบคำถามได้ดี
ตอบคำถามได้ดีมากดีงามตรงจุดนี้
ครับผม
มีคนที่ยังไม่ได้พูดไหมคะใครอยากจะพูดอะไรบ้าง
มีใครลูก
ความประทับใจอ่ะความประทับใจ
ครับก็คงคงเป็นคุณครูแล้วกันครับ
ครับผม
คุณครูทุกคนคือไม่ได้สอนให้เราเก่งอย่างเดียวครับแต่สอนให้เราพัฒนาเรื่องทัศนคติด้วยครับทำให้เราเป็นศิลปินที่ดีขึ้นครับผม
อืม
อ่าได้รับความรู้มาเยอะประทับใจเรื่อง
ใช่ ใช่ครับ
คุณครูทุกท่าน มีใครเสริมไหมครับตรงไหนมีไหมฮะ
ได้ครับ
คุณครู
ของผมจะประทับใจวิกวันแม่ครับผมเพราะว่าเป็นเพลงที่คุณแม่เลือกให้พวกเราร้องครับผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะประทับใจเหมือนเหมือนกันครับผม
ค่ะ ใช่ เนาะนะคะ
มาจนถึงตอนนี้ครับทุกคนมีโปรเจกต์ร่วมกันครับเป็นอัลบั้มแรกในชีวิตของพวกเขาครับชื่อว่ามันส์ค้าง
ยังไงคะพี่แจ๊คค่ะ นี่แหละ
อะไรคือมันอะไรคือค้างและค้างกับใครแล้วจะได้ดูไหมว่าตอนค้างกันเป็นยังไงอยากดู
ค้าง เดี๋ยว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  ไอ้คำว่ามันค้างพี่ต้องติดกันหน่อยนึงนะคือ
พี่ขออย่างเดียวว่าจะมันอะไรจะค้างอะไรถ่ายรูปส่งให้พี่ด้วย
ให้ ให้เขาเล่าคอนเซปต์ดีกว่าเขาก็มีคอนเซปต์ของเขา
ฮะ เอาละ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 
มันค้างมันคืออะไรเล่าให้ฟังหน่อย
เออ ครับผม
ครับผมทำไมพี่ต้องเดินมาแถวเอมน้ำเนี่ครับตอนของ
ค่ะ
บอกเลยว่าพี่ไม่ได้เดินมาเองแต่อีพวกนี้ส่งกระแสจิตมา
อีผู้นี้บอกว่าเดินเข้าไปสิเดินเข้าไปสินะนะเออถ่ายทอดได้ดีเหลือเกิน
เออเออ
อ่ามาพี่พงษ์คะ
ครับผม เดี๋ยวพูดถึงคอนเซปต์นิดนึงนะครับ
ค่ะ
เออ
ของอัลบั้มของเรานะครับมันค้างก็คือความมันก็คือความความประทับใจ แล้วก็ความพิเศษที่พวกเราทั้ง
อืม
สิบสอง คนได้มีร่วมกันในบ้านนะครับนี่คือความมันของพวกเราครับ
ค่ะ
อ่า
ส่วนที่ยังค้างอยู่ก็คือความฝันของพวกเราครับที่จะต้องออกมาสานต่อให้สำเร็จครับผมทำเพลงของเราให้ประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นในสิ่งที่เราอยากจะเป็นเป็นนักแสดงเป็นนักร้องเป็นอะไรก็แล้วแต่ครับผม
ครับ โอ้โหนะฮะ
พูดครบจริงๆ
พูดดีอย่างนี้นะครับน่าส่งไปเป็นนักการเมืองจริงนะครับผมในแถลงนโยบายพรรคได้เลย
แล้วเราก็ได้รู้นะคะว่าคอนเซ็ปต์มันค้างคืออะไรนะคะ
อืม ถูกต้อง
ถามถึงตัวเพลงบ้างดีกว่า เอ็ม วี
อืม
เมื่อกี้ได้ได้ดูของเอมเต็มเพลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ดู เอ็ม วีของเอไปแล้วนะไปดูของเฉยๆไม่ได้นะครับผมนะฮะ
ดู เอ็มวีของเอม ไม่มีใครเขาคิดลึกแบบพี่แจ็คเลยอ่ะ
เอาเป็นว่าให้ผมชั่วคนเดียวก็พอครับผม
<laughs> นะคะ
ได้ดู เอ็ม วี ของเอไปแล้ว
อ่าแต่ว่าอยากถามว่ามีใครได้ถ่าย เอ็ม วี ไปแล้วบ้าง
เออ
ของใครบ้างคะมาเลยโอ้ทุกเกือบไหมเกือบครบไหม
ก็เกือบครบแล้วเนาะ เออ
เกือบครบ
เกือบครบแล้ว
ความจริงครบแล้วครับ
อืม
ที่เหลือไม่มีครับผม อ๋อไม่ใช่เหรอมีมีมี
มี
โอ้โห
มีมี
โหนี่ตัดทางทำหากินเพื่อนเลยเนี่ยเออ
เออ
ยังไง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 
ให้ฝากไม่
ถ่ายแล้วอ๋อถ่ายไปแล้ว
ไม่ให้ฝากไงให้ฝากถึง เอ็ม วี ตัวเองหน่อยว่า เอ็ม วี เราเป็นยังไงน่าสนใจแบบไหนบ้าง
เออ เออ
ก็สนุกสนานตามท้องเรื่องครับตามอ่า character ของเพลงแต่ละเพลงครับผม
ถ่ายไม่ได้ถามว่าเล่นลิเกอะไรยังไงมันจะตามท้องท้องเรื่องอะไร
ใช่ท้องเรื่องออกโรง
คือเรื่องราวตามชื่อเพลงครับผมสำหรับผมก็เพลงเลยตามเลยก็แอบแอบมองสาวอยู่ตามหลังต้นไม้อะไรเนี่ยครับ
เออ เออ
อ๋อ
ครับผม ซึ่งเป็นชีวิตจริงของเราจริง
เลยตามเลยครับ
โผล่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 นะคะอ่ะของคนอื่นเพลงอะไร
ๆเลยตามเลย อ่า
เพลงของผม
ของ
อะไร
ใครจะเป็น
นี่เพี้ยนเดี๋ยว
เขาไม่ให้คิวพูด
จูนจูนเสียงใหม่แล้วนี่
พูด เอ็ม วี อะไร ผมก็เป็นเพลงแค่กล้าๆหน่อยครับ เอ็ม วี เป็นแบบแนวขาวๆดำครับ
ขาวขาวดำ
เออขาวขาวดำ
ขาวขาวดำแปลว่าขาวเยอะกว่าดำ
ขาวเยอะกว่าดำขาวเยอะกว่าดำขาวขาวดำ
ครับผม
เราเพลงเรานี่กล่าวถึงใครในนี้ไหม
ครับผม
ไม่มี คนเสียงสูงอยู่แล้ว
เสียงสูงอยู่แล้ว อ่าคนต่อไปคนต่อไป
ครับผมก็ของปูนนะครับ ก็เคมีตรงกันแล้วก็ใน เอ็ม วี ก็เหมือนกับชอบผู้หญิงคนนึงอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบว่า
ค่ะ
หลายๆอย่างอาจจะไม่เหมือนกันแต่แบบสุดท้ายแล้วอะไรก็ช่างเถอะรู้แค่ว่าเคมีตรงกันก็พอ
อ่
นี
แน่
่
า
อ่า
เข้ากันได้
อ๋อ นี่ต้องไปดู
ต้องเข้ากันได้
ต่อไปเลย
สาวๆล่ะสาวๆมีไหมสาว
นี่ค่ะของหมวยก็ถ่ายไปแล้วจะเป็น เอ็ม วี แนวแบบไม่มีพระเอก เอ็ม วี นะแต่ว่า
เฮ้ยทำไมไม่มีอ่ะจริงๆเรามีไม่ใช่เหรอ เอาไม่มีเหรอ
ทำไมทำไมจะต้องร้อนตัวอะไรขนาดนั้น
อ๋อ
ไม่มีพระเอก เอ็ม วี ค่ะแต่ว่ามีผู้ชายเต็ม
โอ้อย่างนี้ดี ไม่ต้องมีใครเป็นตัวเป็นตนดีอ่ะ ดีจะตาย
ไอ้นี่
แต่ก่อนนะผู้ชายเป็นปัจจัยสี่ตอนนี้เป็นแค่อ
อ่า
c เซสซอรี่เท่านั้นจ้ะ ยกเว้นยกเว้นนาย ไหว้นายก่อน
ถึงเวลาแล้วสินะที่ผู้ชายพวกเราจะได้เปิดตัวสักที
อ้าวอ้าวต่อมีใครคะฝากผลงานตัวเองเอาเวลูกอ่ะ
เออเออ
ก็ เอ็ม วี ของเวนะคะจะเป็นสไตล์ art art สวยงามค่ะ ไม่มีพระเอกค่ะ เพราะว่าเป็นเพลงแนวอกหักความเหงาเอาแต่ใจค่ะ
อืม อืม
ครับผม
ซึ่งเราก็นึกถึงแฟนเก่า
อืม
ที่เขาอึดอัดกับเราแต่เรายังรักเขามาก
อืม มี
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเหงาเหงาสวยๆไปคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
inner ไป
ครับ
เออ
เหงาก็มาสวยก็มาเออนะฮะเอ็มวีไม่มีผู้ชายถามพี่ดีได้เพราะว่าเพลงล่าสุดก็ไม่มีเพราะว่ากินไปหมดทั้งตัวแล้ว
เงาเงาด้วย มีใครอีกไหมคะ เขมือบไปหมดเลยอ่ะ
เออเออเออ
เด็ดมากนะคะ
เออมีไหมคะมีใครพูดไหม
มีใครอีกไหมคะฝากผลงานตัวเองได้เลยลูกน้ำน้ำลูกเอาน้ำ
อืม
ยังไม่ถ่ายเลยอ่ะพี่
หนูยังไม่ถ่ายเลยใช่ไหมลูก
ยังไม่ถ่ายเลยค่ะช่วงนี้ปวดท้องค่ะ
แล้ว เออคนละถ่ายลูกเอ้ย
เฮ้ย
แต่ เอ็มวี
เลี่ยราดแล้วลูกเลี่ยราดแล้วลูก
ค่ะเอ็มวี เอ็ม
คนละถ่ายคนละถ่าย
ใจเย็นลูก
เอ็ม วี ค่ะ
หมายถึงถ่าย เอ็ม วี ใช่ไหม
เอ็ม วี ยังไม่ถ่าย
ยังไม่ได้ถ่าย
ยังไม่
ค่ะแต่เดี๋ยว
เลย
ถ่าย
จะถ่ายเร็วๆนี้แหละค่ะ
อื
อ่านะฮะ
ม
ติดตามรอดู
เพราะฉะนั้นต้องเดี๋ยวรอดูของน้ำแล้วกันนะครับเพราะว่าน่าจะแบบเต็มที่กันทุกๆคนเลยนะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะเดี๋ยวก็ทยอยทยอยกันมานะคะ เอ็ม วี ของแต่ละคนนะคะ
ถูกต้องแล้วนอกจากนั้นครับนะฮะ
ทำไมคะ
พี่สองเราก็ได้เกริ่นไปเรียบร้อยว่านอกจากโปรเจกต์มันส์ค้างนะครับยังมีสิ่งที่เซอร์ไพรส์อย่างหนึ่ง
นั่นคือ
ก็คือมี ซีรีส์ให้เราได้ดูกันด้วย
ถูกต้อง
เอ เอฟ สิบเอ็ด The Series อ่า เหลานิดนึงเหลานิดนึง
ถ่าย ถ่ายไปหรือยังทำอะไรไปบ้างตอนนี้คะ
เห็นว่ามีเวิร์กช็อปใช่ไหม
โอ้น้องกำลังจะพูดเลยป่ะ
ใช่ค่ะคือ พวกเราได้บวงสรวงละครไปแล้วนะคะก็
อ่า
รู้สึกขอบคุณโอกาสมากๆค่ะเพราะ
นี่
มีมีภาพด้านหลังด้วย
ว่า ใช่เพราะว่าเป็นโอกาสที่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่อยู่ดีออกมาจะได้รับโอกาสที่ได้เล่นละครนะคะก็อยากจะขอบคุณโอกาส
เออ
พวกเราก็จะพยายามฝึกให้เต็มที่นะคะแล้วตอนนี้ก็เวิร์กช็อปเกือบเกือบทุกวันเลยจริงๆแล้วก็เพราะว่าบทมันก็ค่อนข้างยากมันมีหลากหลายแนวนะคะส่วนมันจะมีทั้ง
ครับ
comedy ดราม่าอะไรเงี้ยรักสามเศร้าก็มีเนอะ แต่ต้องลุ้นเอาว่าใครเล่นกับใครค่ะ
ต้องขอบอกน้องๆบางคนนะครับว่าบวงสรวงบางคนขอบ้านขอรถขอหวยอะไรด้วยเนื้อคุณตั้งใจดูไหว้มากเลย
เป็นเรื่องผลงาน
เรื่องนี้ได้มีโอกาสครับร่วมงานกับทีมงานมืออาชีพนะครับแน่นอนเลย เจ้าของบริษัทที่ทำซีรีส์เขาอนันดาเอฟริงแฮม
อืม ใช่
นะฮะแล้วก็
ฮาโล
ฮาโลโปรดักชั่นเนี่ย
ถูกต้องอ่ะ
ทำซีรีส์แล้วได้ฟินกันอย่าง full house ไปแล้ว
นี่ไปโด่งดังถึงจีนนี่ก็ไม่แน่นะ
ถูกต้องอ่า
เออเอฟ สิบเอ็ด The Series นะคะ
เออส่งไปเมืองจีน
ไปไปกับพี่
ไปกับพี่เพราะว่าพี่นี่เขาไปมาแล้วรอบหนึ่ง
ไม่ชวนนะพี่
ยากเลย ยากเลยเอางี้เอางี้งั้นเราลองเริ่มชวนพี่ไปทริปทริปเราก่อน
เดี๋ยว ต่อ
พิเศษมากๆใครยังไม่จองนี่พลาดพูดเลยค่ะ Exclusive Trip in Korea กับ
เออยังไงยังไงลูก ค่ะ
เอ เอฟ สิบเอ็ด นะคะ ก็จริงๆจะบอกว่าถ้าไม่ไปครั้งเนี้ยมันจะพลาด
ใช่
มันจะได้ไปทั้งไปกินด้วยกัน ไปเที่ยวด้วยกัน
อ่า อ่า
ไปฟินด้วยกัน
อ่า
และและไปทำทุกอย่างด้วยกัน
ชอบทำทุกอย่างด้วยกันตรงนี้
ชอบจังเลยอ่ะมีอะไรบ้างพี่ทำได้หมด
ไปช้อปปิ้งไปช้อปปิ้งอะไรอย่างงี้
เออช้อปปิ้ง
คือบางคนน่ะเห็นเรายี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ในทีวี
ใช่
ใช่
ตอนนี้มาอยู่ด้วยกันจริงๆ
ใช่ฮะ
ไปดมหูเราใกล้ๆ
เอาเปล่า
เอาไหม
เอาเปล่า
อ่า
เอาไหม เอา
เอาเอาก็สามารถจองได้เลยวันนี้
จองได้
ใช่ใช่
นะคะเราไปกันวันที่เท่าไหร่ลูก
วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ธันวาคมค่ะ ก็จริงๆเราไปฉลองปีใหม่กันด้วยกันที่นู่นเลยก็ได้
ครับ
นี่ไปกันเยอะๆนะ
เนาะ ใช่
ถือว่าเป็นทริปสำคัญนะครับเป็น
คะ
Exclusive Trip ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับมีการเปิดจองเรียบร้อยใครพร้อมจองก่อนได้เลยช้าหมดอดฟินไม่รู้ด้วยนะจ๊ะ
ถูก
จองเลย
ถูกต้องค่ะ
อ่า นะครับ
อ่าฝากอัลบั้มของน้องๆด้วยนะคะ เอเอฟสิบเอ็ด
อ่านะฮะ
นะคะของเรานะคะ
ถูกต้องอ่าเป็นตัวแทนดีกว่านะครับน้องเอมฝาก
ให้ใครฝากก่อนดีกว่า
น้องเอมฝากดีกว่า
ค่ะก็อยากจะฝากนะคะ สิบสองเพลงจาก
ครับ
สิบสอง นักล่าฝันนะคะ เพราะว่าพวกเราตั้งใจทำงานจริงๆ แล้วก็เพลงนี้ได้โปรดิวเซอร์ที่เก่งมากๆมาทำงานให้พวกเรานะคะ มาช่วยกันทำงานตั้งแต่ในบ้านละ จะบอกว่าเพลงจริงๆแล้วอ่ะ มันมาจากตัวพวกเราเองเลย ใช่ไหม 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 มันคือคือจะบอกว่าเนื้อหาของแต่ละเพลงมันก็จะออกมาจากบุคลิกของแต่ละคน อย่างเช่นหมวยลี่ แค่อยากเจ้าชู้ อ่ะ
แต่ว่าความจริงไม่ใช่เจ้าชู้ไม่ได้เจ้าชู้
ยัง เจ้าชู้มากอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
อ๋อ
ก็จะเป็นเนื้อหาที่ใกล้เคียงกับตัวตัวเราก็จะออกมาก็
ตัวเรา
อืม
อยากจะฝากให้ทุกคนติดตามนะคะ แล้วก็ทุกเพลงเพราะมากจริงๆกันได้ฟังแล้ว อย่างที่ทุกคนรู้กันก็ช่วยสนับสนุนกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และแน่นอนครับสามารถจะดาวน์โหลดได้ทั้งอัลบั้มก่อนใครรวมถึงเสียงรอสายด้วยที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู
True Music dot com
เยี่ยมไปเลยนะครับผมแล้วก็แน่นอนเดี๋ยวติดตามใน iTunes เร็วๆนี้นะครับฝากด้วยกันแล้วกันผลงานของน้องๆนะครับเมื่อกี้
ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์นะคะไม่ว่าจะเป็นทริปของน้องๆนะคะที่จองกันได้วันนี้เลยนะคะแล้วก็อัลบั้มของน้องๆด้วยเพราะว่าถ้าเกิดคุณสานต่อฝันให้เขาเนี่ยเขาไปไกลแน่นอน
ถูกต้อง อืม ถูกต้องแล้วนะครับอยู่ที่พวกเราทุกคนนะครับและแน่นอนครับพวกเราครับขอเสียงกรี๊ดและปรบมือดังๆกับ เอ เอฟ สิบเอ็ด
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวส่งน้องๆสาวๆลงไปพักก่อน
ส่งน้องๆลงไปพักก่อนนะคะเพราะว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปนี้
อ่า
เอ็มนะ
เอาสาวๆลงไปพักก่อนสาวๆเก็บ
สาวๆพักก่อนเลยลูก
เอาสาวเก็บก่อนลูกเก็บก่อนลูกอ่า
อ่าสาวๆเก็บนะลูกนะ และสิ่งสำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปนี้
เขาจริงๆเขายังไม่ไปไหนนะใจเย็นแต่ว่า
ถูกต้อง
section นี้มันเป็นของผู้ชายบ้าง
เป็นของผู้ชายเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เราได้ดูโชว์ของสาวๆฝั่งเอ
เรื่องราวของผู้ชาย อืม
เอฟ สิบเอ็ด ไปเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้